สำหรับท่านใดกำลังมองหาพัดลมที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ สามารถใช้แสงแดดผ่านโซลาร์เซลล์เนี่ยชาร์จเข้าไปที่พัดลมและใช้งานได้เนี่ย ผมจะมาแนะนำตัวนี้เลยนะครับ เป็นพัดลมโซลาร์เซลล์ที่ให้แรงลมเนี่ยไม่แพ้กับพัดลมไฟฟ้าทั่วไปเลยนะครับ สามารถที่จะใช้งานโดยการต่อพัดลมให้เป็นขนาดสั้นได้นะครับ หรือว่าต่อให้เป็นขนาดยาวๆก็ได้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นพัดลมโซลาร์เซลล์ของ Randy นะครับ ซึ่ง Randy เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ เขาทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกไฟหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมากมายเลยนะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นพัดลมขนาด 14 นิ้วนะครับ โดยในกล่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ต่างๆ มาครบเลยนะครับในการใช้งาน เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าในกล่องเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ในส่วนของอุปกรณ์ที่เราจะได้นะครับ ในกล่องนี้ก็จะมีตัวแผงโซลาร์เซลล์พร้อมอุปกรณ์ติดตั้งนะครับ มีอะแดปเตอร์สำหรับเสียบชาร์จนะครับกับไฟบ้านของเราได้นะครับ ตัวนี้เราสามารถใช้กับไฟบ้านก็ได้ หรือจะใช้กับระบบไฟโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับ มีตัวเครื่องนะครับ มีตัวใบพัดพร้อมกับตะแกรงนะครับ ตัวฐานของเครื่อง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นก้านต่อความสูงของตัวพัดลมนะครับ อีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับที่เขามีมาให้ด้วยก็คือตัวรีโมทนะครับที่สามารถใช้ในการเปิดปิดพัดลมแล้วก็control ส่วนต่างๆของพัดลมได้นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมไม่ได้รีวิวนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการใช้งานแล้วก็ติดตั้งกันนะครับ ในส่วนของการประกอบนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ สามารถประกอบได้ง่ายนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องมีตัวไขควงสักตัวหนึ่งนะครับ ที่จะใช้ในการหมุนตัวตะแกรงด้านหน้านะครับ เข้ากับตัว ตะแกรงของพัดลมของเราเท่านั้นเองนะ เพราะว่าตรงนี้จะต้องมีการขันน็อตนะครับอยู่ 3 ตัว ดังนั้นเราต้องมีไขควงตัวหนึ่งนะครับ เพราะเขาไม่ได้แถมมาให้ ตัวนี้นะครับ แค่หมุนน็อต3ตัวเท่านั้นนะครับ ก็สามารถยึดติดตัวพัดลมเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเลือกต่อนะครับ พัดลมได้ 2 แบบ จะต่อสั้นหรือต่อยาวก็ได้นะครับ ความสูงก็จะแตกต่างกันตามที่ผมขึ้น ตัวขนาดความสูงไว้ให้ตามนี้เลยนะครับ ทีนี้วิธีการชาร์จเนี่ยเราสามารถชาร์จได้ 2 แบบนะครับ พัดลมก็คือชาร์จด้วยไฟบ้านนะครับ แบบนี้ก็ได้นะ กรณีที่เราอยากเอาพัดลมไปใช้ในบ้านนะครับ แล้วสายชาร์จของตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยมันเข้ามาไม่ถึงอะไรแบบนี้นะครับ เราก็เลือกใช้ไฟบ้านได้ สามารถใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับในการชาร์จก็ได้นะครับ ผมตัวนี้คือเหมาะมากๆเลยสำหรับพื้นที่บริเวณนอกบ้านอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าไปใช้นอกสถานที่นะครับ เราเอาแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเอาไปวางไว้ที่แสงแดดนะเขามีสายยาวอยู่ประมาณ 5 เมตรเลยนะครับ แล้วเอามาชาร์จที่ตัว เครื่องของเรา ผมชาร์จไว้นะครับ 4 ชั่วโมงกว่าๆนะฮะตอนนี้แบตเตอรี่เต็มแล้วครับ อันนี้พัดชาร์จด้วยโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้แดดแรงนะครับ ก็เลยชาร์จเร็วมากๆเลยนะครับ ถือว่าเร็วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันบ้างนะครับ ว่าที่ตัวเครื่องเขาเนี่ยทำอะไรได้บ้าง อันดับแรกนะครับก็คือการเปิดเครื่อง ตัวนี้นะครับ ตัวปุ่มเปิดเครื่องเนี่ยเวลากดขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราสามารถใช้ร่วมกับการปรับความแรง หรือว่าปรับระดับพัดลมของเราได้นะ ซึ่งพัดลมตัวนี้มีถึง 5 ระดับเลยนะครับ มีหลายระดับให้เราได้เลือกใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูนะ เรากดที่นี่นะครับ อันนี้จะเป็นระดับ 1 ซึ่งระดับ 1 ก็จะพัดไม่ได้แรงมากนะครับระดับ1เนี่ยเขาบอกว่าเปิดใช้งานได้ถึง 30 ชั่วโมงนะครับแล้วก็สามารถกดปรับนะครับ ไประดับ 2 ระดับ 3 นะครับระดับ 3 ก็จะ นี่ครับกลางๆนะครับผมว่าก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะระดับ 3 นะครับเรามาดูระดับ 5 กัน นี่ครับระดับ 5 ถือว่าแรงนะครับลมเนี่ยเย็นมากๆเลยนะครับใช้ได้เลยนะก็คือไม่แพ้กับพัดลมทั่วไปในบ้านของเราเลยนะครับตัวนี้ถือว่าโอเคเลยระดับ 5 ซึ่งระดับ 5 เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเปิดใช้งาน ระดับ 5 นะครับจะใช้งานได้ติดต่อกันถึง 7 ชั่วโมงนะครับโอเคเลยนะครับกับการชาร์จแบตเตอรี่ 1 ครั้งนะครับถือว่าใช้งานได้ระยะยาวนะครับโหมดการใช้งานนะครับเราสามารถปรับโหมดนะครับเป็นโหมด ลมธรรมชาติได้นะครับตัวนี้หรืออีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด sleep หรือว่าโหมด นอนหลับนั่นเองนะครับตัวนี้ก็คือใช้ในเวลากลางคืนเนี่ยเสียงพัดลมมันจะเบานะครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะมีตัวแสงไฟตัวนี้ด้วยนะครับเวลาเรา จะใช้ในที่มืดเราก็สามารถเปิดได้นะครับมี3แสงนะครับแสงไฟนะ เดี๋ยวลองไปดูแสงไฟกันนะครับว่าแต่ละแสงเนี่ยเวลาใช้ในที่มืดเป็นอย่างไรกันบ้าง ในส่วนของแสงไฟนะครับเขามีให้ทั้งหมด2แสงนะครับซึ่งแสงแรกเนี่ยจะเป็นแสงสีขาวธรรมดานะปรับได้2ระดับซึ่งให้แสงที่สว่างมากๆเลยนะครับอันนี้เป็นระดับแรกนะนี่ระดับที่2นะครับเห็นไหมครับสว่างกว้างมากๆเลยส่วนแสงที่2นะครับตัวนี้จะเป็นแสงสีส้มๆนะแดงๆออกส้มๆแบบนี้นะครับตัวนี้เขาบอกว่าสามารถไล่ยุงได้นะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้เราสามารถที่จะปรับตั้งเวลาได้นะครับให้มันเปิดหรือว่าปิดเนี่ยใช้งานเนี่ยตอนไหนนะครับถึงสามารถ ตั้งได้ถึง8ชั่วโมงนะครับตัวนี้ นี่นะครับสามารถปรับทิศทางการหมุนนะครับ สายพัดลมเนี่ยได้ซ้ายขวาแบบนี้นะครับ หรืออีกอันนึงนะครับปรับขึ้นด้านบนก็ได้นะครับบนล่างนะครับตัวนี้นะ ให้ทำงานพร้อมกันก็คือเขาก็จะเป่าไปได้ทุกทิศทางเลยนะครับ แบบนี้นะครับอันนี้ก็ดีเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเราปิดเครื่องนะครับ ถ้าปิดที่เครื่องตรงนี้เนี่ยเราต้องกดค้างนะครับ นี่ปิดเครื่องแล้วเราจะสังเกตว่าพัดลมเนี่ยเขาจะกลับมาณตำแหน่งเดิมของเขานะครับ จะมากลับมาอยู่ตำแหน่งเดิมประมาณนี้นะครับการใช้งานเครื่องก็จะประมาณนี้ส่วนรีโมทนะครับ เรามาดูรีโมทรีโมทก็จะเหมือนที่ผมอธิบายไปเลยแต่จะต่างกันที่ว่าเขาจะแยกระหว่างปุ่มเปิดนะครับ นี่เปิดแล้วก็เพิ่มความแรงของพัดลมเนี่ยจะแยกกันนะครับมีเพิ่มกับลดนะครับ สามารถปรับที่นี่ได้นอกนั้นก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับมีฟังก์ชันเหมือนกันหมด ประมาณนี้นะครับการใช้งาน ในการใช้งานนั้นนะครับอย่าไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าบางครั้งจะเห็นว่าจอของเครื่องเนี่ยเขาดับไปนะซึ่งเขาก็จะยังทำงานปกตินะครับแต่ว่าเป็นการประหยัดพลังงานของเครื่องเท่านั้นเองนะครับถ้าเราต้องการให้มันโชว์สถานะเราก็แค่กด ปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะครับบนหน้าจอเท่านั้นเองนะครับก็จะเห็น status ของเครื่องขึ้นมา อีกหนึ่งสิ่งนะที่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยจะชอบมากๆเลยก็คือเป็นเหมือน power bank นะครับตัวนี้สามารถที่จะชาร์จแบตมือถือหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยได้นะครับผมอย่างเช่นเราเอาไปใช้นอกสถานที่นะครับเราชาร์จแบตจากตัวแสงแดดนะครับแล้วเราเอาพลังงานจากแสงแดดเนี่ยมาชาร์จเครื่องมือของเราได้นะครับ ทีนี้ผมจะมาทดสอบนะครับตัวแรงลมให้ดูนะครับ ตั้งแต่ระดับที่ 1 จนถึงระดับที่ 5 เลยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าระดับทั้งหมดเนี่ยทั้ง 5 ระดับเนี่ยมันก็เหมาะสมกับการใช้งาน ต่างกันไปนะครับผมขึ้นอยู่กับสภาพอากาศขึ้นอยู่กับ ที่เราใช้งานด้วยนะครับ แต่ต้องบอกว่าแรงลมระดับที่ 5 เนี่ยคือเพียงพอนะครับ ไม่แพ้กับพัดลมไฟฟ้าทั่วไปเลย ซึ่งผมก็ไม่ได้มีการเปรียบเทียบให้ดูนะครับ แต่ผมจะบอกจากความรู้สึกที่ผมได้ใช้งานแล้วกันว่าตัวแรงลมเนี่ยมันแรงเทียบเท่านะครับกับพัดลมไฟฟ้าทั่วไป ในส่วนของเสียงนะครับ อันนี้เป็นเสียงทั่วไปในห้องที่ไม่มีการใช้งานอะไรนะครับ จะอยู่ประมาณ 39-40 เดซิเบลนะครับ อันนี้ผมจะลองเปิดเบอร์ที่แรงที่สุดก็คือเบอร์ 5 แล้วก็ลอง ดูนะครับว่าเสียงเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาประมาณแค่ 10 เดซิเบลเองนะครับ อยู่ประมาณสัก 50 เดซิเบลนะครับตัวนี้ถือว่าเงียบมากๆนะครับ เพราะว่าเสียงพูดปกติเนี่ยมันประมาณ 70 นะ
อันนี้เป็นเสียงพูดของผมนะครับ เสียงพูดของผมจะอยู่ประมาณสัก 70-75 เดซิเบลนะครับ
สุดท้ายนะผมจะมาสมมุติตัวอย่างหนึ่งที่ผมว่าได้ประโยชน์จากพัดลมตัวนี้นั่นคือเวลาเราไปนอกสถานที่ไปแคมปิ้งอะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถพกพัดลมตัวนี้เนี่ยไปใช้ได้นะครับ เราก็เอาไป ตั้งที่เราไปนั่งแคมปิ้งนะครับ แล้วก็ทำการชาร์จแบตด้วยตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเก็บพลังงานต่างๆเนี่ยเอาไปไว้ใช้ตอนเวลากลางคืนได้นั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับ สามารถนำไปใช้ ในการแคมปิ้งหรือออกไปนอกสถานที่แบบนี้ได้เลยนะ อันนี้เป็นความสะดวกและความคล่องตัวของเขานะครับ สรุปเลยนะครับ พัดลมโซลาร์เซลล์ตัวนี้ถือว่าเป็นพัดลมที่ตอบโจทย์เลยนะครับ ไม่ว่าจะใช้ที่บ้านหรือว่าเอาไปใช้นอกสถานที่นะครับ หรือว่าใช้นอกบ้านของเราเนี่ย ตัวนี้สามารถใช้งานได้หมดนะครับ รวมถึงดีไซน์หรือว่าการออกแบบมาเนี่ยให้เข้ากับบ้านได้ดีมากๆเลยนะครับ ยิ่งผมมองว่าถ้าบ้านผมเนี่ยทำผนังสีขาวนะครับ แล้วใช้พัดลมตัวนี้เนี่ย ตั้งไว้เนี่ยมันจะเข้ากันมากๆเลยนะครับ สุดท้ายสำหรับท่านใดที่สนใจนะพัดลมโซลาร์เซลล์ตัวนี้สามารถเข้าไปดูใน description หรือว่าในคอมเมนต์ที่ผมแนบไว้ให้ได้นะครับผมราคาอยู่ประมาณ 2,500 บาท ตัวนี้นะครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ